มาสูงคะ่ะยินส้มกูก็ตีมาติดตามคะ่ะสวัสดีคะ่ะขอบคุณทุกคนที่มาติดตามนะคะไปซื้อส้มมาที่ตลาดกว่าซื้อมักจอกมาตีกัดไปซื้อส้มมากว่าซื้อมักจอกมาที่ตลาดตีกัด ไปตลาดไก่ไหมคะกว่ากาดจ่องไก่คะไปตลาดกว่ากาดไก่ไหมคะจองไก่คะไปซื้อแตงโมกว่าซื้อแตงจำปูไปซื้อกว่าซื้อแตงโมแตงจำปู ไปซื้อแตงกวากว่าซื้อแตงไปซื้อกว่าซื้อแตงกวาแตงซื้อมะน,นาวมาด้วยค่ะซื้อมะพามาป้าคะซื้อมะน,นาวซื้อมะพา้ามาด้วยค่ะมาป้าคะ มีมะมงไหมคะจ่องมีหม,มักมงคะอยากกินมะมงใครกินหม,มักมงอยากกินใครกินมะมงหมัมกมงฉันชอบกินเปรี้ยวเข้าเกี๊ยวกินซมฉันชอบเข้าเกี๊ยว กินเปรี้ยวกินส้มแอบกินอะไรลักกินสังแอบหลักกินอะไรกิ่นสังแอบกินอยู่คนเดียวลักกินอยู่ก็เหยวแอบกินลักกินอยู่คนเดียว อยู่ก็เลี้วอร่อยมากค่ะหวานนาคะอร่อยหวานมากค่ะนาคะมากินด้วยกันค่ะมากินจอมกันค่ะมากินมากินด้วยกันค่ะจอมกันค่ะ